90
สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย คือนิ่ง ไฟก็ลงแม่เนาะ โอ้ ไฟคือเบาอยู่จั่งซั้น คือนิ่ง
เข้าอีกแหน่จักหน่อย เข้าอีกแหน่ เข้าไปอีกแหน่
นั่นล่ะ โอ้เบาคักเบาคักพี่น้อง
ตรงนะครับ
โอ้200ผ่านไป
อยู่ได้
โอ้ยบั้งไฟโอ้ย สูงมากกว่า
400บ่
เดี๋ยว
400บ่
เท่าไรแล้วนะ200คักเลยบ่
200แล้ว
โอ้สูสีเลยว่ะ400กว่าพุ่นเลย โอ้อยู่สูง ตกน้ำบ่วะ แม่น
แดดแดดแดด
400จริง
เป็นไฟดอกแดกดอกแดกลง
โอ้
หมูเว้ย
300 400พุ่น
280ผ่านไปครับ
เฮ้ยบ่ว่า300 400ตกแล้วเด้อ
300ผ่านไป
400นี่
จะไปแบบนี้นะครับทุกทางทุกบังมันจะเป็นแบบสบายใจนะครับ
เบาดี
320ผ่านไป
บ่ถึง4 80 380 70 80
บ่มีตำแหน่ง
80 90
โตซ่าพาเพลิน ชื่นใจเหลือเกิน 70 ก็ผ่านแล้ว
370ผ่านไป
90 390
385 385
85
385คะแนน ฟังเสียงมึงฟังเสียง ไฟยบใส่นี่โนนสมบูรณ์ ครับจอกันมา
นี่กดสต็อปลงไป คือต่อเลย
ใส่
อันนี้
จอกันมาใช่เหรอ
ไอ้พวกไพลิน ไปไปไป
ไฟใส่นี่โนนสมบูรณ์บ่
แม่น
มันโนนสมบูรณ์นะครับพี่น้องนี่ตัวนี้ต่อเลย รับหน้าเรียนนั่น หน้าเรียน
นี่บ่
อ๋อเบา
บั้งต่อไปนะครับ ของลีลาดีครับผม เสียเวลาในการเด้อ ลีลาดีครับ สันติสุข คุณลำไย
ไฟบั้งนี่จับอยู่บ้าน จุดอยู่บ้านโนนสมบูรณ์นะครับพี่น้อง
จับอยู่บ้าน
ตัวนี้ผมส่องกล้องอยู่สนามหนองผือนะครับ บ้านหนองผือครับ เดี๋ยวจะถอยมุมกล้องมาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ควันมันพี่น้อง โอ้ย ถ่ายข้ามสนามครับ